สวัสดีครับผมยะจาก ROCKYHOPPER and Home G Y M นะครับ ถ้าจะให้พูดถึงนักเพาะกายในยุค เจ็ดสิบ ที่ได้รับฉายาว่าคนเหล็ก สองศูนย์สองเก้า แน่นอนครับ ทุกคนต้องรู้จักกับชายคนนี้ เขาก็คืออาร์โน ชวาร์เซเนกเกอร์ แชมป์มิสเตอร์โอลิมเปีย เจ็ด สมัยชาวออสเตรีย แต่ใน อี พี นี้ผมไม่ได้พูดหรือว่ามาเล่าเรื่องประวัติของอาร์โนอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผมได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับประวัติของอาร์โนเอาไว้ใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ชื่อตอนว่าที่สุดของนักกล้ามต้องคนนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ ส่วนผมที่กล่าวถึงอาร์โนในตอนต้นก็เป็นเพราะว่าใน อี พี นี้ผมจะพูดถึงเพื่อนรักของเขานั่นเองนะครับ ที่อาร์โนเองก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขาเป็นเพื่อนคู่ฝึกคนโปรดแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดตั้งแต่เจอกันครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกห้า แล้วก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไป และเขาคนนั้นกับฉายาที่ว่านักรบแห่งซาร์ดิเนียน Franco Columbu ชื่อจริงของโคลัมบูก็คือ ฟรานเชสโก มาเรีย โคลัมบู เกิดวันที่ เจ็ด สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่เมืองโอโรรา บนเกาะซาร์ดิเนียน ประเทศอิตาลี ช่วงวัยเด็กจนถึงวัยรุ่น โคลัมบู เขาทำงานเป็นเด็กเลี้ยงแกะ แล้วก็เขายังเป็นนักมวยอีกด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อตอนวัยเด็กโคลัมบู ถือว่าเป็นเด็กที่ผอมและตัวเล็กมากๆ ทำให้เขามักจะถูกแกล้งอยู่เสมอ จนทำให้โคลัมบูอายุได้ สิบเอ็ด ปี เขาทนกับการโดนแกล้งแบบนี้ตลอดไปไม่ไหวนะครับ ตอบโต้กลับคืนไปบ้าง ทำให้หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาแกล้งโคลัมบูได้อีกเลยนะครับ หลังจากนั้นโคลัมบูก็ได้เริ่มฝึกซ้อมมวยนะครับ จนสามารถเป็นนักกีฬาขึ้นชกบนเวทีแล้วก็ชนะได้มากถึง สามสิบ ไฟท์ในการชกแบบมือสมัครเล่น ก่อนที่โคลัมบูจะเปลี่ยนกีฬาไปฝึกกีฬายกน้ำหนักแทน โคลัมบูได้เข้าแข่งยกน้ำหนักในโอลิมปิกในช่วงต้นยุค หกสิบ และเขาสามารถยกในท่า snatch ทำน้ำหนักได้ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่ กิโล ท่า Clean and Jerk เขาทำน้ำหนักได้ที่ สี่ร้อย ปอนด์ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโล ท่า Clean and Press ท่านี้เขาทำน้ำหนักได้ที่ สามร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่ กิโล ในท่า Clean and Press ท่านี้จะมีการจัดแข่งขันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสี่ จนถึงในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถูกยกเลิกไป ทำให้โคลัมบูทำน้ำหนักรวมใน สาม ท่าได้ถึง เก้าร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ หรือว่า สี่ร้อยห้าสิบจุดแปด กิโลแล้วโคลัมบูก็ได้ย้ายจากบ้านเกิดที่ประเทศอิตาลีไปที่ประเทศเยอรมัน เพื่อไปทำงานและที่นั่นเขาก็ได้เจอกับคนคนหนึ่ง ซึ่งในอนาคตจะกลายเป็นเพื่อนรักของเขา เขาก็คืออาร์โน ชวาร์เซเนกเกอร์นั่นเอง โดยทั้งคู่ไปเจอกันที่งานแข่งขันเพาะกายในประเทศเยอรมัน และทำให้โคลัมบูสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันจนกลายเป็นเพื่อนรักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากนั้นทั้งโคลัมบูแล้วก็อาร์โน ก็ได้ย้ายไปที่แคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อไปฝึกฝนตัวเอง แล้วก็ไปทำงานร่วมกับโจนไวเดอร์ผู้ก่อตั้งสหพันธ์ ไอ เอฟ บี บี แล้วก็รายการแข่งขันมิสเตอร์โอลิมเปีย ซึ่งในขณะนั้นโคลัมบูได้เข้าสู่วงการเพาะกายมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังเหลือแค่ประสบการณ์ในการแข่งขันเท่านั้นเอง โคลัมบูถือว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีรูปร่างที่สูงใหญ่อะไรมากมายนะครับ เขาสูงเพียง ห้าฟุต ห้า นิ้วหรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร หนัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ปอนด์หรือว่า แปดสิบสี่ กิโล แต่ขนาดของร่างกายก็ไม่ใช่ปัญหาของโคลัมบูนะครับ เพราะว่าเขาสามารถคว้าแชมป์ในรายการ ไอ เอฟ บี บี Mister World ในรุ่นเล็ก แล้วก็รายการ Mister Universe ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มาได้นะครับ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง โคลัมบูก็ได้คว้าแชมป์ ไอ เอฟ บี บี Mister World อีกครั้งนึงนะครับ แต่ครั้งนี้เขาได้ทั้งรุ่นเล็กและรุ่นรวมด้วยนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ และปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า โคลัมบูก็ได้เข้าแข่งรายการ Mister Olympia และเขาสามารถคว้าแชมป์ Mister Olympia มาได้นะครับ ในรุ่นไลท์เวทนะครับผม ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก โคลัมบูก็สามารถคว้าแชมป์รายการ Mister Olympia ได้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาสามารถคว้าแชมป์ได้ถึง สอง รุ่น นั่นก็คือรุ่นไลท์เวทแล้วก็รุ่นรวมนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เขาสามารถคว้าแชมป์ได้ใน สอง รุ่นในรายการ Mister Olympia นะครับผม และหลังจากนั้นนะครับ โคลัมบูก็สามารถกลับมาคว้าแชมป์ในรายการ Mister Olympia ได้ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หลังจากห่างหายจากเป็นแชมป์ในรายการนี้ถึง สี่ ปีนะครับ ถือว่าเป็นการคว้าแชมป์รายการสุดท้ายก่อนที่โคลัมบูจะเลิกแข่งขันไปนั่นเองนะครับ โคลัมบูเคยเข้าแข่งรายการ World Strongman ด้วยนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด คู่แข่งของโคลัมบูในปีนั้นก็มี ไมค์เดตันจากอเมริกา จอห์นโคจากอเมริกา จอร์จเฟรนจากอเมริกา เคนพัทเทราจากอเมริกา บรูซวิลเฮนจากอเมริกา บ๊อบยังจากอเมริกา และคนสุดท้ายลูเฟอร์ดิโนจากอเมริกา คุ้นหน้าคุ้นตาของลูเฟอร์ดิโนไหมครับ เขาก็คือคู่ปรับของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ แล้วก็เป็นคนที่แสดงเป็นเดอะฮักที่ใช้คนจริงๆเล่นนั่นเองนะครับ ผมก็ได้ทำ อี พี แยกเอาไว้แล้วนะครับสำหรับลูเฟอร์ดิโนนั่นก็คือ อี พี ที่ ยี่สิบสาม ชื่อตอนว่าประวัติของเดอะฮักตัวจริงและคู่ปรับเก่าของนักกล้ามในตำนาน ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ ส่วนผลการแข่งขันโคลัมบูก็ทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ถึงจะไม่ติดท็อป สาม ของรายการแข่งขัน เพราะว่าเขาต้องแข่งขันกับคนที่ตัวใหญ่กว่า แล้วก็มีน้ำหนักมากกว่าเขานะครับ ทำให้โคลัมบูเนี่ยต้องแบกความเสียเปรียบตรงนี้ค่อนข้างที่จะมากพอสมควร แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายของโคลัมบูเลยนะครับ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับการแข่งขันช่วงท้ายๆนะครับของรายการที่มีการแข่งขันแบกตู้เย็นไว้ที่หลังแล้วก็ไปในระยะทางที่กำหนดให้เร็วที่สุดในการแข่งขันโคลัมบูเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการแข่งเขาเกิดอาการบาดเจ็บบริเวณเข่าทางด้านซ้ายอย่างรุนแรงทำให้เขาต้องออกจากการแข่งขันและการบาดเจ็บในครั้งนี้ทำให้โคลัมบูจะต้องพักรักษาตัวไปถึงสามปี หลังจากการบาดเจ็บโคลัมบูได้รับเงินค่าชดเชยจากทางรายการเป็นจำนวนเงินถึง หนึ่งล้านดอลลาร์ในสมัยนั้น ถ้าเป็นสมัยนี้เปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ สามสิบสี่ล้านสองแสนแปดหมื่น บาทไทยนั่นเองนะครับ ส่วนผลการแข่งขัน World Strongman ในครั้งนั้นนะครับ โคลัมบูได้อันดับที่ห้า ส่วนแชมป์ก็ตกเป็นของ บรูซ วิลเฮน จากอเมริกา โคลัมบูเขาเคยทำสถิติในการแข่งขันในรายการ World Powerlifting Championship ด้วยสถิติในท่าสควอตได้ถึง หกร้อยห้าสิบห้า ปอนด์หรือ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโล ในท่า bench press เขาทำได้ถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า ปอนด์หรือว่า สองร้อยสามสิบแปด กิโล และท่า deadlift เขาทำสถิติได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ปอนด์หรือว่า สามร้อยสี่สิบ กิโล และโคลัมบูยังได้รับเสนอชื่อใน Guinness World Record ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จากการเป่าถุงน้ำร้อนให้แตกโดยใช้เวลาเพียง ห้าสิบห้า วิเท่านั้นเองนะครับ ส่วนผลงานอื่นๆของโคลัมบู โคลัมบูเคยได้เล่นหนังด้วยนะครับ อย่างเช่นเรื่อง Pumping Iron ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด หนังเรื่อง Rambo นักรบเดนตายสอง ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ในเรื่องนี้โคลัมบูรับบทเป็นโค้ชเพาะกายให้กับซิลเวสเตอร์ สตอลโลนในเรื่องนะครับ เรื่อง Conan the Barbarian ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ตัวเอกของเรื่องก็ไม่ใช่ใครครับ นั่นก็คืออาร์โนลด์ ชวาร์เซเนกเกอร์ เพื่อนรักของเขานั่นเองนะครับ แต่แล้วข่าวเศร้าก็เกิดขึ้นนะครับ ในวันที่ สามสิบ สิงหาในปี สองพันสิบเก้า โคลัมบูมีอาการไม่สบายในขณะว่ายน้ำนอกชายฝั่ง โคลัมบูเสียชีวิตในระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลทางเฮลิคอปเตอร์นะครับ โคลัมบูจากไปหลังจากวันเกิดของเขาเพียงแค่ สาม วันด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ประวัติของ Franco Columbu ถือว่าโคลัมบูเป็นนักเพาะกายที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงมากนะครับในยุค เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แต่คนทั่วไปอาจจะได้ยินชื่อของอาโนซะมากกว่านะครับ ก็เลยทำให้โคลัมบูอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนะครับสำหรับคนทั่วไป แต่ถ้าหากว่าคนที่ชื่นชอบกีฬาเพาะกายหรือว่าอยู่ในแวดวงนี้แน่นอนครับไม่มีใครที่จะไม่รู้จักกับชายที่ได้รับฉายาว่านักรบแห่งซาร์ดิเนียน Franco Columbu อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของใน อี พี นี้ถ้าอันไหนข้อมูลผิดพลาดตกหล่นหรือว่าอ่านออกเสียงผิดอย่างไรต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ROCKYHOPPER and HOME G Y M ด้วยนะครับ